เอาละครับไปเลยเรื่องราวดีๆกันบ้างในช่วงของปีใหม่ยังตัวยังอยู่ในช่วงปีใหม่นะครับนี่วันนี้วันที่16แล้วเจ้าของธุรกิจบ้านจัดสรรสวัสดีปีใหม่ลูกบ้านก็ทำรู้ไหม
ค่ะ พันธุ์พืชคะ
เขามอบข้าวสารให้
อ่า
บ้านละหนึ่งทั้งเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ถูกลั่งเลยด้วยไม่ใช่ลั่งเดียวนะ
อืม
โดยนายสมัตกรสะซี่นะครับพร้อมด้วยนางจันจีราสะซี่ครับผู้บริหารบ้านจัดสรรโครงการบ้านจันจีราวิลเลจได้รวมสวัสดีปีใหม่ลูกบ้านที่อยู่ในโครงการของเขานะ
ค่ะ
โดยการนำข้าวสารเนี่ยไปมอบนะครับน้องยอมบ้านละหนึ่งทั้งนั่น
อืม
นะครับให้กับลูกบ้านเพื่อเป็นการขอบคุณและสวัสดีปีใหม่ 2566 โดยบอกว่าไม่ทวนลิขสิทธิ์นะใครที่เลียนแบบก็ได้
อ่านะคะโดยนายสมัทกรแล้วก็นางจันจิราก็เปิดเผยว่าโครงการบ้านจันจิราวิลเลจเนี่ยแหละค่ะมีทั้งแมท6โครงการในอำเภอกาญจนดิษฐ์แล้วก็อำเภอดอนซักรวมทั้งแมทว่า200ครัวเรือนค่ะซึ่งในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ค่ะก็อยากอีตอบแทนลูกบ้านในโครงการค่ะด้วยการมอบข้าวสารให้กับลูกบ้านถูกลั่งเลยลั่งละ1ทั่งค่ะเพื่อเป็นการขอบคุณที่ไว้วางใจโครงการแล้วก็ยืนยันที่จะดูแลลูกบ้านทุกรายเป็นอย่างดีต่อไปค่ะนี่เราก็ภาวนาให้เจ้าของโครงการเราเปิดแลช่องเราวันนี้
นะครับ
<laughs> นะเอาให้เขาสั้นว่างนี่พี่เบาเกลี้ยงนี่แค่ได้แล้ว
อ๋อได้กินแล้วข้าวสารนะ
นะคะ ค่ะ
ไม่เสียหายแน่นอนนะครับนี่